สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรถไถฟอร์ดเรามา พามาชมงานนะครับ งานที่เราไถ หวานนะครับ เพิ่งไถเสร็จครับ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้ติดคาดมานะครับ เราก็ไถดิบๆเลย วันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาชมงานไถของ รถไถฟอร์ดนะครับ ผานเจ็ดนะครับ ก็ งานจะออกมาเป็นไงก็ดูเอาครับ ผมทำได้แค่นี้แหละ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิป เรื่อยๆครับ มานำเสนอเรื่อยๆ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ว่าจะไถงานต่ออีกงานหนึ่งครับ แล้วจะถ่ายลงอีกครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ฝากเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ